นี่พริกของเรา เราจะเด็ดไปกินกับส้มตำ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ผักอะไรไม่รู้แต่คล้ายๆใบผักชีลาวนะคะเนี่ย จะไปกินกับส้มตำค่ะ ค่อนข้างที่จะขึ้นเยอะแล้ว เราเด็ดให้เขาแตกใบค่ะ เยอะมากๆ แล้วก็ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่เนี่ย เยอะมากๆ เด็ดไปเลยค่ะ ขึ้น ต้นขึ้นอวบมากนะคะ เด็ดไปเลย เขาแตกใบใหม่ค่ะ หอมมากๆ เดี๋ยวอันนี้ก็เอาไว้ก่อนนะคะ ได้ประมาณกำมือหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็จะเด็ดนี่ไปด้วย ใบคุณตู่นะคะ เด็ดให้เขาแตกยอดเลย เด็ดออกเลย ผักตู กลิ่นหอมมากเลย เรียบร้อยได้แล้ว ผักสวนครัวของเรา พอได้เก็บทานนะคะ อ๋อ มีน้องผีเสื้อด้วย ผีเสื้อ ผีเสื้อ ผีเสื้อบินมาสองตัว บินออกไปแล้ว เนี่ย ผีเสื้อเห็นไหมคะ น่าจะมาวางไข่นะคะเนี่ย ให้กับผักของเรา นี่เดี๋ยวโกลาบิ โกลาบิหัวนี้นะคะ เดี๋ยววันไหนที่เราจะทำส้มตำ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดทีหลังนะคะนี่ เดี๋ยวให้ดู หัวเขากำลังโตนะคะนี่ สีม่วงเลย